สี่ข้อควรจำนะครับ ถ้าไม่อยากล้มเหลวในชีวิตต้องทำสี่ข้อนี้ให้ได้นะครับ สี่ข้อนี้นะครับ คือรูปแบบของผู้ประสบความสำเร็จทุกๆคนต้องใช้หรือต้องก้าวผ่านสิ่งข้อนี้ให้ได้นะครับ ข้อแรกนะครับก็คือ การ เอาชนะใจตัวเอง การเชื่อมั่นในตัวเองครับ เชื่อมั่นในสิ่งที่เราจะทำนะครับว่าเราสามารถทำได้ สิ่งที่เราทำว่ามันสามารถเป็นจริงได้ครับ หลายๆคนนะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าก้าวผ่านข้อแรกข้อนี้ไม่ได้ครับ หลายๆคนนะครับไม่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองจะทำไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง อาจจะคิดว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีความรู้ ฉันไม่มีความสามารถ ฉันไม่มีประสบการณ์นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องผ่านข้อนี้ให้ได้ก็คือ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับ ข้อที่สองนะครับก็คือ การเรียนรู้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับ ต้องเรียนรู้ครับ ไม่ว่าเราจะทำสายงานอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าเราอยากเป็น top sales เป็นนักขายเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะขาย ถ้าเราอยากเป็นนักธุรกิจ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะต้องทำธุรกิจนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็คือ เมื่อเราเรียนรู้แล้ว เราต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนำวิชาความรู้ที่เราเรียนไปต่อยอดในการลงมือทำครับ ลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ จนได้รับผลลัพธ์ที่น่าพอใจครับ หลายๆคนนะครับ น่าเสียดายนะครับ ที่เขาเรียนรู้มาแล้ว และไม่ได้มีการลงมือทำ จึงไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ และข้อที่สี่นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือการ ทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคครับ ทุกคนนะครับ ถ้าเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เชื่อว่าต้องมีอุปสรรคเสมอครับ ไม่มีใครนะครับ ประสบความสำเร็จจากสิ่งที่เขาทำในครั้งแรกครับ ความสำเร็จนะครับ ต้องผ่าน การลองล้มเหลวเรียนรู้และลงมือทำครับ จนเกิดเป็นความเชี่ยวชาญ ความชำนาญ และประสบความสำเร็จในที่สุดครับ และนี่นะครับก็คือ สี่ ข้อที่คนอยากสำเร็จต้องทำนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ แบ่งปัน ให้กับเพื่อนของคุณและคนที่คุณรักด้วยนะครับ